สวัสดีครับ ผมอนุวัฒน์ เก้นบุตร ตอนนี้คุณกำลังฟัง ดี พลัส Podcast เรียนรู้สิ่งใหม่ สนใจสิ่งใด เราคือเพื่อนกัน คุณผู้ฟังครับ นี่ก็ episode แรกของรายการ ดี พลัส Podcast นะครับ ซึ่งหัวข้อในวันนี้จะมาพูดถึงโปรแกรม Clip Studio ซึ่งเป็นโปรแกรมสายวาดสามารถทำงานได้หลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นภาพประกอบ comic ออกแบบเกม และแอนิเมชันที่มืออาชีพต่างเลือกใช้ Clip Studio ดียังไง ทำไมถึงต้องแนะนำใช้ วันนี้ผมอนุวัฒน์จะพาท่านผู้ชมไปหาคำตอบครับ ถ้าจะให้เทียบเครื่องมือโปรแกรมนี้ก็จะอารมณ์คล้าย Photoshop แต่จะเป็น Photoshop ที่เวอร์ชันมุ่งเน้นเครื่องมือความสะดวกเกี่ยวกับสายวาด โดยโปรแกรม Clip Studio นี้ก็จะมีเครื่องมือที่เรียกว่า Clip Studio Asset ซึ่งมีไว้สำหรับการดาวน์โหลด Material ฟรีมากมาย ไม่จำเป็นต้องหาดาวน์โหลดจากแหล่งอื่น เพราะมันมีอยู่ในตัวโปรแกรม Clip Studio อยู่แล้ว Material ที่พูดจะมีอะไรบ้างล่ะ ก็จะมีบัตรต่างๆ เช่น ก้อนเมฆ ต้นไม้ Texture Pattern ต่างๆ หรือจะเป็น ทรี ดี Model คน ท่าทางกริยาต่างๆ ทรี ดี สิ่งก่อสร้าง บ้าน ตึก ที่จะช่วยทำให้งานที่ทำอยู่ง่ายขึ้นและรวดเร็ว และเหตุผลนี้ถ้ามันยังไม่พอต่อการตัดสินใจเรื่องการใช้โปรแกรมแล้วก็ ผมจะมาพูดถึงราคา โดย Photoshop ราคาบุคคลธรรมดาที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโรงเรียนมหาลัย ราคาจะอยู่ที่ แปดร้อย ต่อเดือน ส่วนราคาของ Clip Studio ระบบปฏิบัติการ Windows Mac จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด บาท แบบซื้อขาด ส่วนท่านที่ใช้ iOS Android จะเช่าอยู่ที่ สามสิบสาม บาทต่อเดือน ซึ่งราคาจะต่างกับ Photoshop มาก แบบเช่า Photoshop แปดร้อย บาท Clip Studio สามสิบสาม บาท แถมถ้าท่านใช้ระบบปฏิบัติการ Windows หรือ Mac ก็ซื้อขาดได้ในราคา หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด บาท ซึ่งเหมาะกับคนที่ไม่ชอบจ่ายจุกจิก ซื้อครั้งเดียวจบเลย แต่ถ้า หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด บาท ท่านยังคิดว่าแพง ทาง Clip Studio ชอบมีเทศกาลลดราคา ตามวันพิเศษตั้งแต่ ห้าสิบ ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าซื้อถูกตอนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะซื้อโปรแกรม Clip Studio ได้ในราคา แปดร้อยสามสิบสี่ บาท แบบซื้อขาดเลยครับ ส่วนท่านที่ยังไม่พอใจกับ Material ที่ผมได้กล่าวไป ทาง Clip Studio ยังมีเวอร์ชัน อี เอ็กซ์ ที่เหมาะกับมืออาชีพ งานใหญ่ แอนิเมชัน งานวาดที่ใช้ ทรี ดี เข้าช่วย จะเพิ่มฟังก์ชันที่มากขึ้น ได้แก่ทำแอนิเมชันได้มากกว่า ยี่สิบสี่ เฟรม การนำ ทรี ดี มาใช้ในงานวาดก็จะมีเครื่องมือเปลี่ยน ทรี ดี เป็นเส้นวาด ช่วยประหยัดเวลา ราคาซื้อขาดได้ในราคา เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาท เช่าต่อเดือน แปดสิบสาม บาท แบบเช่าก็ยังมีราคาถูกเมื่อเทียบกับ Photoshop สำหรับท่านที่ฟังมาถึงตอนนี้แล้ว ยังตัดสินใจไม่ได้อีก ทาง Clip Studio ได้เปิดให้ทดลองใช้ฟรี สามสิบ วัน ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คลิปสตูดิโอ ดอท เน็ต แต่ไม่ว่ายังไง โปรแกรมก็คือเครื่องมือในการทำงาน ไม่ว่าท่านจะใช้โปรแกรมอะไร มันอยู่ที่ความถนัดของแต่ละคน ไม่มีโปรแกรมไหนดีที่สุด เพราะคำตอบของแต่ละคนมักแตกต่างกัน โปรแกรม Clip Studio ก็เป็นหนึ่งในโปรแกรมสายวาดจากหลากหลายโปรแกรม ท่านต้องลองใช้โปรแกรม ท่านถึงจะรู้ว่าโปรแกรมใดที่เหมาะสมกับท่าน ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากรายการ D Plus Podcast ไว้นะครับ ชื่นชอบก็กดไลค์ กดแชร์ พูดคุยกันในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ